เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นำบทเพลงที่สะท้อนเรื่องราวของสังคม ซึ่งระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เราท่านทั้งหลายที่ได้ติดตามเรื่องราวในคดีดังนี้อย่างใกล้ชิด จนท้ายที่สุดได้มีการตัดสินคดีในศาลชั้นต้น ซึ่งจากคำพิพากษานี้ หลังจากนั้นก็มีกระแสสื่อกระแสสังคม และมีบางคนที่ได้วิพากษ์วิจารณ์ในการรุมประณามด่าในทางเสื่อมเสีย ซึ่งเป็นการตัดสินด้วยความรู้สึกก่อนที่คดีจะถึงที่สุด ซึ่งเหตุการณ์นี้หลายคนมองว่าก็ควรที่จะรอให้จำเลยได้มีการต่อสู้คดีให้ถึงที่สุดก่อน เพราะยังเหลือทั้งศาลชั้นอุทธรณ์และศาลฎีกา ไม่ควรที่จะออกมารุมประณามด่า เหยียบย่ำซ้ำเติมความรู้สึกกัน เพราะอย่างน้อยควรให้โอกาสครอบครัว ควรให้โอกาสลูกๆของเขา และให้โอกาสเขาในการพิสูจน์อีก2ศาล และได้วอนขอความเห็นใจครอบครัว ซึ่งเขามีลูกๆ เกรงว่า ผลกระทบจากจิตใจต่างๆ จะไปตกอยู่ที่เด็ก หากสุดท้าย ถ้าคดีถึงที่สุดแล้วศาลได้ตัดสินว่าจำเลยไม่มีความผิด แล้วสังคมที่ออกมาประณามรุมด่า จะออกมารับผิดชอบอย่างไร ซึ่งโดยผู้รู้หรือนักกฎหมายหลายท่านได้หยิบยกกฎหมายรัฐธรรมนูญในมาตรา 29 วรรค 2 ในรัฐธรรมนูญไทยที่ระบุว่า ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด ก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนว่ากระทำความผิดไม่ได้ ข้อความนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2492 ซึ่งจากเหตุการณ์เรื่องราวที่สะท้อนถึง เรื่องราวนี้ เป็นแรงบันดาลใจให้อาจารย์โซดาน้ำซึ่งท่านเป็นนักคิด นักเขียนนักประพันธ์ ได้เขียนบทเพลงนี้ขึ้นมา ที่มีเนื้อหาใจความสำคัญ ที่ได้ รู้สึกถึงก้นบึ้งของหัวใจ บทเพลงที่ชื่อว่า นั่งลงแล้วจงรอ ซึ่งมีเนื้อหาที่ว่า สังคมเพี้ยนเปลี่ยนไปหรือไรนี่ เรื่องคดียังไม่จบครบ3ศาล รอไม่ได้ทนไม่ไหวหรือไรกัน จึงถึงขั้นรุมด่ากราดอนาจใจ หลักกฎหมายไม่รู้กูไม่สนขอเหยียบคนที่กูเกลียดคลายเครียดก่อน แต่ถ้ามันดันหลุดชั้นอุทธรณ์ กูก็จรแกล้งบ้าหายหน้าไป เรียกคนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีจิตเป็นกลางกันบ้างไหม เหล่ากูรูก็รู้อยู่แก่ใจ แล้วทำไมจึงแซงทำแกล้งมึน ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้ แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหว ดิ้นพล่านจนฟั่นเฟือง ซึ่งก็เป็นบทเพลงที่มีความไพเราะและก็มีความหมายเนื้อหาของบทเพลงที่ได้บ่งบอกไว้อย่างลงตัวนะเข้าถึงก้นบึ้งของหัวใจของคนฟัง ซึ่งสะท้อนที่สังคมได้ย้อนแย้งทั้งที่คดียังไม่จบสิ้นยังเหลืออีกทั้งสองศาลแต่สังคม ได้พิพากษาไปแล้ว
สังคมเพี้ยนเปลี่ยนไปหรือไรนี่ เรื่องคดียังไม่จบครบสามศาลรอไม่ได้ทนไม่ไหวหรือไรกัน จึงถึงขั้นรุมด่ากราดอนาจใจ หลักกฎหมายไม่รู้กูไม่สน ขอเหยียบคนที่กูเกลียดคลายเครียดก่อนแต่ถ้ามันดันหลุดชั้นอุทธรณ์ กูก็จรแกล้งบ้าหายหน้าไป เรียกคนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีจิตเป็นกลางกันบ้างไหม เหล่ากูรู้ก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ทำไมจึงแซงทำแกล้งมึน ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้ แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหวดิ้นพล่านจนฟันเฟือน เรียกคนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีจิตเป็นกลางกันบ้างไหม เหล่ากูรู้ก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ทำไมจึงแซงทำแกล้งมึน ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้ แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหวดิ้นพล่านจนฟันเฟือน สังคมเพี้ยนเปลี่ยนไปหรือไรนี่ เรื่องคดียังไม่จบครบสามศาลรอไม่ได้ทนไม่ไหวหรือไรกัน จึงถึงขั้นรุมด่ากราดอนาจใจ หลักกฎหมายไม่รู้กูไม่สน ขอเหยียบคนที่กูเกลียดคลายเครียดก่อนแต่ถ้ามันดันหลุดชั้นอุทธรณ์ กูก็จรแกล้งบ้าหายหน้าไป เรียกคนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีจิตเป็นกลางกันบ้างไหม เหล่ากูรู้ก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ทำไมจึงแซงทำแกล้งมึน ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้ แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหวดิ้นพล่านจนฟันเฟือน เรียกคนร้ายทั้งที่ไม่มีสิทธิ์ เคยมีจิตเป็นกลางกันบ้างไหม เหล่ากูรู้ก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ทำไมจึงแซงทำแกล้งมึน ให้นึกถึงใจเขาใจเราหน่อย นั่งตาลอยคอยกิ๊กยังคอยได้ แต่เรื่องที่กำหนดตามกฎหมาย คอยไม่ไหวดิ้นพล่านจนฟันเฟือน
เสน สินรินทร์ สเตชัน